สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวอย่าง กิจกรรมนะครับในเดือนกรกฎาคมนะ ลองมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ ก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับ กิจกรรมในเดือนนี้ในของส่วนเอ่อเซิร์ฟเวอร์ China นะครับก็ จะไม่ใช่เป็นกิจกรรมทุบค้อนทุบค้อนเรื่องละนะ มันจะเป็นกิจกรรมที่เราเคย ได้ทำกันในอดีตนะครับที่เป็นแมวเต้นๆอ่า อันนี้เราก็หาไอเทมนะครับหาไอเทมจาก ภารกิจจากเฟซประจำเดือนกรกฎาคมมาปลดล็อกนะ มันก็มี มันก็มีทั้งหมด เอ่อสิบแปดภารกิจนะครับอันนี้จะเป็นภารกิจเดี่ยวและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นภารกิจคู่มั้งน่าจะใช่นะ เออ อ่ะก็เดี๋ยวรอ สำหรับผู้เล่นซีก็รอแปลกิจกรรมเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับหรือภาษาไทย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับก่อนอื่นเราก็ มาปลดล็อก ภารกิจตรงนี้ก่อนสิบสี่ถึงสิบแปดนะ นี่เราก็ต้องคลิกนะครับคลิกตามจำนวน อ่ะคลิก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  คลิกไปเรื่อยๆนะเพื่อปลดล็อก อ่ะปลดล็อกไปสามมาละนะครับส่วนอื่นเดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันนะ หกสิบ อีกสองอันทำอะไร อ่ะเราก็ผ่านไปก่อนละกันเพราะอันนี้ เราก็มาแนะนำกิจกรรมเฉยๆนะครับ ก็จะมีเอ่อ Lucky Con นะ มีของไอเทมนะครับอันนี้ มีการ์ดการ์ดตัวนี้ก็จะ เอ่อจะมีคุณสมบัติคือ on status บวกสองนะครับ แล้วก็เพิ่มการสร้างความเสียหายบวก สามเปอร์เซ็นต์ กับประเภทกลุ่มมนุษย์นะ ฝากสมุดจะได้รับพลังโจมตี ทางกายภาพบวกสาม แม็กซ์ พี บวกสามสิบนะ ปลดล็อกจะได้รับพลังป้องกันทางกายภาพบวกสองนะครับแล้วก็ แม็กซ์ พี บวกสามสิบ อันนี้ก็จะเป็นโนลานการ์ดนะครับโนลานการ์ดก็จะมี สองร้อยใบนะรวมถึงไซม่วงด้วยนะ เหรียญ Oracle Mirror นะครับ สมุดการ์ดนะ อันนี้ก็จะเป็นเฟยาคอนนะครับหนึ่งเฟยาคอนสองเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นค้อนนะครับส่วนหลัง คุณสมบัติของมันก็จะเป็น strength บวกสิบนะ สร้างความเสียหายทางกายภาพบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวกสามแล้วก็ Max เอช พี บวกสามสิบ นะครับ อีกอันหนึ่งก็ จะเป็นหมวกนะ เอ่อ เป็นไอเทมที่เราเปิดขึ้นมาแล้วก็มันจะมีหมวกข้างในให้นะครับ ก็แนะนำตัวอย่างกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวรอประกาศทางการแล้วกันนะครับแล้วเราก็ มาดูกันอีกทีหนึ่งว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ